ผมจั่นเจา อุรุพงศ์ ทับอุไรครับ
ฉายาในวงการมีไหมคะ
ฉายาในวงการก็จั่นเจาธรรมดาเนี่ยครับ
ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไป มาแข่งขันได้ยังไงคะ
ที่มาเริ่มต้นเลยก็คือไป ดูพ่อดูลุงดู พวกพี่ๆแถวๆบ้านเขาขี่รถกันแล้วก็เลยอยากขี่ ก็เลยพ่อก็เลยบอกว่าให้ไปใส่กางเกงยีนเท้าผ้าใบมาแล้วก็เริ่มลองหัดขี่เรื่อยมาเรื่อยมาครับ ก็มีประมาณนี้ตอนเริ่มต้น
ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ
ผลงานที่ผ่านมามันเยอะพี่มันต้องมีเวลาไล่ให้ดูมันเยอะจัด ใช่คือทุกอย่างตรวจสอบได้ผมมีหมด แต่ว่ามันเยอะผมบอกไม่ไหวอ่ะ
เอาเท่าที่จำได้ก็ได้ค่ะ
ก็คือแชมป์ตั้งแต่รุ่นล่างรุ่นเด็กอะตอนที่เราขี่ขึ้นมาเคเวก85จนมาเป็น Super Cub จน ได้ทุกรุ่นอะคือได้ทุกรุ่นที่เขามีแล้วอะบังลม มือใหม่ open Super Cub มือใหม่ open คือได้หมด
แล้วรางวัลที่เราประทับใจที่สุด
รางวัลที่ประทับใจที่สุด หมายถึงแชมป์เลยครับหรือว่า แชมป์
ใช่
ก็น่าจะเป็นแชมป์Super Cub Open เนี่ยครับ ขึ้นไปรับที่ ของรายการกกท
แล้วกฎกติกาที่อยากให้มีเพิ่มเติมหรือข้อแนะนำ
ผมว่ากฎกติกาในบ้านเรามันก็โอเคอยู่แล้วคือไม่ต้องไปแก้ไขแล้วผมว่ามัน perfect โอเคแล้วแต่มีอย่างเดียวที่อยากให้ที่อยากจะแนะนำก็คือ เรื่องรถผมอยากให้จำกัดรถซะหน่อยเพราะตอนนี้รถ Super Cub บังลมมันไม่ใช่บังลมในบ้านเราแล้วอ่ะคือมัน open มันแบบ over เกินไปแล้วผมอยากให้เปิดรุ่นสักรุ่นหนึ่งมาก็ได้มาจำกัดซีซีไว้อย่างแบบ250ซีซี300ซีซีหรือ150ซีซีอะไรเงี้ยคือให้น้องๆรุ่นใหม่ๆเขา ให้เขาได้แบบว่า มีทุนทรัพย์ที่ทำได้เงี้ยคือน้องๆที่เขาเริ่มต้นใหม่เขาจะได้มาสู้ได้ อย่างใครที่เขาไม่มีทุนเงี้ยเขาก็สู้ยากหน่อยตอนเนี้ยช่วงเนี้ยผมบอกเลยเพราะว่าบังลมแต่ละคัน Super Cub แต่ละคันโอ้โหหมด ครึ่งล้านเงี้ยใช่ไหม ฝากถึง รายการใหม่ปีหน้าที่จะมีเก็บคะแนน7สนาม Hyper Modify คืออันนี้เป็นรายการน้องใหม่ผมน่าจับตามองอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้มันแน่นอนสนุกแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ